ที่ปรึกษาด้านพลังงานไฟฟ้าคณะกรรมาธิการพลังงานวุฒิสภาเชิญชวนผู้ที่สนใจร่วมงานสัมมนาแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย PDP 2010 ฉบับที่ 3 กับทิศทางไฟฟ้าไทยในวันพุธที่ 20 กุมภาพันธ์นี้นายวิบูลย์ คูหิรัญสมาชิกวุฒิสภาสรรหาในฐานะที่ปรึกษาด้านพลังงานไฟฟ้าคณะกรรมาธิการพลังงานวุฒิสภากล่าวว่าทางคณะกรรมาธิการพลังงานวุฒิสภาได้กำหนดจัดสัมมนาในหัวข้อเรื่องแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย PDP 2010 ฉบับที่ 3 กับทิศทางไฟฟ้าไทยในวันพุธที่ 20 กุมภาพันธ์ 2556 ที่สโมสรทหารบกสนามกีฬากองทัพบกซึ่งการจัดสัมมนาในครั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจรวมถึงเป็นการร่วมกันระดมความคิดเห็นข้อเสนอแนะและหามาตรการแนวทางในการผลักดันการพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยให้เป็นไปตามแผนพัฒนาของประเทศไทยฉบับปัจจุบันโดยมุ่งไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและประเทศชาติดังนั้นการกำหนดแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศจึงเป็นแนวทางการกำหนดเส้นทางให้ไปในทิศทางที่ถูกต้องทั้งนี้สำหรับกิจกรรมภายในงานจะมีการปาฐกถาพิเศษเรื่องฝ่ายนิติบัญญัติกับทิศทางไฟฟ้าของประเทศไทยโดยนายวิบูลย์ คูหิรัญที่ปรึกษาด้านพลังงานไฟฟ้าคณะกรรมาธิการพลังงานวุฒิสภาหลังจากนั้นจะเป็นการอภิปรายรวมถึงแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับทิศทางการพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีการบรรยายในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการผลิตไฟฟ้าจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญอีกมากมายอย่างไรก็ตามตนอยากขอเชิญชวนให้ผู้ที่สนใจเข้าร่วมรับฟังและแสดงความคิดเห็นรวมถึงให้ข้อเสนอแนะได้ในวันและเวลาดังกล่าว
นี่การสัมมนาในครั้งนี้เนี่ยก็จะ เรียกว่า แผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยนะฮะคือแผนที่เราชอบเรียกกันนะฮะว่า PDP ของ 2010 นะซึ่งเป็นการปรับปรุง ครั้งที่ 3 แล้วนะฮะในครั้งนี้นะฮะ กับทิศทางไฟฟ้าไทยนะฮะ โดยของคณะกรรมาธิการการพลังงานวุฒิสภานะซึ่งจะจัดที่สโมสรทหารบกนะฮะ ที่ข้างๆสนามกีฬากองทัพบกนะฮะถนนวิภาวดี ในวันพุธที่ 20 กุมภาพันธ์นะฮะ 2556 นี้นะฮะ ครับอันนี้เนี่ยก็เป็นที่ทราบกันแล้วนะฮะว่าไฟฟ้าเนี่ยมันก็มี ผลต่อชีวิต ความเป็นอยู่ของ คนไทยนะรวมทั้งทั่วโลกนะฮะ ในหลายๆเรื่องนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลย ได้นำ แผน PDP ที่ทาง กระทรวงพลังงาน โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้จัดทำขึ้นนะฮะแล้วก็มีการปรับปรุงมาเป็นครั้งที่3แล้วเนี่ยนะฮะเอามา ศึกษาแล้วก็เห็นว่า น่าจะได้ แจกจ่ายข้อมูลให้กับทาง ประชาชนได้ทราบนะฮะถึง ในสิ่งต่างๆว่าในการจัดทำแผนอันนี้เนี่ยเราได้ มีการทำ เรียกว่า load forecast นะฮะ การทำ load forecast เนี่ยเราทำกันยังไง แล้วก็ มีความคิดเห็นแตกต่างจากที่ทางภาคเอกชนนะหรือ NGO เนี่ยที่ จะทำนะมันต่างกันยังไงนะ เราก็จะได้ นำมาเปรียบเทียบนะแล้วก็เพื่อที่จะให้ประชาชนได้ทราบนะว่าทำไมตามแผนของ ที่ทาง NGO เนี่ยจะทำเนี่ยถึงไม่ จำเป็นที่จะต้องมีการขยายกำลังไฟฟ้าเพิ่มเติมนะแต่ว่า ตามแผนของ PDP เนี่ยกลับมีการต้องเพิ่มกำลังผลิตขึ้นนะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะ ได้นำมาสัมมนากันในวันนั้นนะฮะ